ทำนายดวงชาวราศีเมถุนกับชาวลัคนาเมถุนประจำเดือน กุมภาพันธ์ 2568 คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายนจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคมของทุกปีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคำทำนายทั่วไปนะคะในเดือนกุมภาพันธ์ท่านที่ต้องการดูดวง 12 ราศีประจำเดือนมกราคม 2568 กรุณากดเข้าไปดูที่ใต้คลิป กรุณากดเข้าไปดูที่ใต้คลิป ชาวราศีเมถุนกับชาวลัคนาเมถุนเนี่ยคุณหมกมุ่นอยู่กับการใช้ตังค์แล้วก็หาเงิน แล้วก็ใช้เงินหาเงินใช้เงินหาเงินเงินเก็บเนี่ยแทบไม่มีแต่คุณอะเหมือนจะหาเงินเก่งนะ เอาเป็นว่าช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยคุณน่ะใช้เงินสิ้นเปลือง ตัวคุณน่ะใช้เงินสิ้นเปลือง มีบัตรเครดิตหลายใบก็รูดแม่งทุกใบหาเงินก็เก่งใช้เงินก็เก่งหมกมุ่นอยู่กับการช้อปปิ้งออนไลน์ชอบเที่ยวชอบกินชอบเล่นชอบสนุกสนานใช้ชีวิตเต็มที่ไม่ซีเรียสอะไรแต่คุณก็ยังดีนะที่ว่าคุณน่ะมี แนวคิดที่ดีในการใช้ชีวิตน่ะคุณเป็นคนมองโลกในแง่ดี คุณเป็นคนจิตใจดีมองโลกในแง่ดี เข้าใจชีวิต ชีวิตคืออะไรชีวิตก็คือคุณน่ะอยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองฝันให้เป็นจริงคุณมีแรงบันดาลใจที่ดีคุณอยากจะทำตามความฝันของตัวเองให้มันเป็นความจริงในด้านความรักเนี่ยคุณยอมรับว่ามีความเข้าใจผิดกันก็เลยทะเลาะกันมันมีความเข้าใจผิดกันน่ะเหมือนคุณน่ะเข้าใจเขาผิด ตัวคุณน่ะไปเข้าใจเพศตรงข้ามผิดเขาก็เลยไป เหมือนกับว่าคุณน่ะอาจจะคิดมากคิดหยุมหยิมคิดเยอะคิดเยอะเกินไปมีการทะเลาะวุ่นวายกันกับผัวกับเมียผัวเมียทะเลาะกันเป็นเรื่องปกติช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยคุณจะถูกค้นพบนะว่า ความลับของคุณจะถูกเปิดเผยจะมีคนเอาเรื่องไม่จริงมาพูดทำให้คุณเสียชื่อเสียง คุณไม่ค่อยเข้าใจอะไรเท่าไหร่อ่ะแต่ว่าสิ่งที่ คนพูดถึงคุณอ่ะมันไม่ใช่ความจริงทั้งหมดจะมีคนเอาเรื่องของคุณไปนินทาว่าร้ายช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยคุณเครียดคุณนอนไม่หลับคุณมีความผิดปกติทางด้านจิตใจทางด้านความคิดคุณท้อแท้คุณสิ้นหวัง คุณขาดแรงบันดาลใจ มีความเกลียดชัง มีความโกรธ มีความดื้อรั้น จิตใจว้าวุ่นสับสนเหลือเกิน ใจคุณน่ะ มันเป็นอารมณ์แบบประมาณว่าคุณท้อแท้ คุณรู้สึกท้อแท้กับหลายๆอย่างที่คุณเผชิญ และเมื่อคุณเจอความกดดันจากหลายๆอย่างที่คุณไม่ได้คิดว่ามันจะต้องเข้ามา คุณก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความยุติธรรมอ่ะ แต่ว่าคุณน่ะเป็นคนที่ใจสู้นะ ใจสู้มากเลย คุณน่ะจะใช้ความเข้มแข็งของจิตใจ คุณจะใช้ความเข้มแข็งของจิตใจของคุณเนี่ยแหละแก้ปัญหา คุณท้อใจ คุณเหนื่อยใจอ่ะ แต่คุณก็ ใช้ความเข้มแข็งทางจิตใจสู้ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย แฟนเก่า คนรักเก่า ผัวเก่า เมียเก่าเนี่ย อาจจะกลับมาง้อขอคืนดีด้วยนะ แฟนเก่าคนรักเก่าอ่ะ เขาจะกลับมาง้อขอคืนดีด้วย คนที่คุณเลิกคบไปแล้วเนี่ย แฟนเก่า เพื่อนเก่า คนรักเก่า คนที่คุณบล็อกเฟซบล็อกไลน์ไปแล้วเนี่ย เขาจะอยากจะ เหมือนเขาอยากจะกลับมาเพื่อผลประโยชน์อะไรสักอย่างอ่ะ แต่ว่าจะมีเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วโทรมาหานะ เพื่อนเก่าที่คุณไม่ได้เจอกันนานแล้ว เป็นไปได้ว่าช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย คุณจะได้การ์ดเชิญไปงานแต่ง สำหรับท่านที่เคยทำแท้งมาก่อน สำหรับท่านที่เคยให้เมีย ไปทำแท้งอ่ะ สำหรับท่านที่เคยทำแท้ง หรือให้ภรรยาไปทำแท้ง ให้แฟนไปทำแท้ง ให้เมียน้อยไปทำแท้งเนี่ย ช่วงเดือน กุมภาพันธ์เนี่ย ดวงวิญญาณของผีเด็กทำแท้งเนี่ย จะมาเข้าฝันขอส่วนบุญ และจะลงโทษ ทำให้คุณน่ะ ทะเลาะกันกับคนในครอบครัว ไม่มีความสุข กินไม่ได้นอนไม่หลับ มีความขัดแย้ง รวมไปถึงสุขภาพไม่ดีด้วยค่ะ ทางด้านการงานเนี่ย ถือว่าคุณโชคดีที่ว่าได้เพื่อนเนี่ย ที่รักและเป็นห่วงคุณเนี่ย เข้ามาช่วยเหลือกิจการอยู่ ธุรกิจที่คุณทำอยู่เนี่ย ยังธุรกิจที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ย ยังประสบความสำเร็จ และมีอะไรที่ดีๆเข้ามาในช่วงนี้ แต่คุณน่ะยังรู้สึกว่าเหนื่อยกับเรื่องความรักอ่ะ เพราะว่าคุณน่ะรู้สึกว่าคุณน่ะ กับคนรักเนี่ยเหมือนคุยกันไม่รู้เรื่อง แล้วก็ คุณรู้สึกเหมือนคนรักเนี่ยเอารัดเอาเปรียบคุณ คุณรู้สึกว่าคนรักเนี่ยเอารัดเอาเปรียบคุณ ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้คุณเนี่ย เป็นทุกข์สงสัยตัวเอง เครียดจนเจ็บไข้ได้ป่วย รู้สึกเป็นทุกข์กินไม่ได้นอนไม่หลับ ถูกโจมตีถูกใส่ร้าย ในบางท่านเนี่ยมีการวางแผนชีวิตว่าจะไปทำงานเมืองนอก บางคนน่ะมีการวางแผนว่าจะไปทำงานต่างประเทศนะ อาจจะมีอุปสรรคช่วงแรกแต่โอกาสที่จะได้ไปทำงานค่อนข้างสูงมาก อาจจะได้ไปทำงาน แถวแถวเกาหลีใต้หรือแถบอังกฤษหรือฟิลิปปินส์หรือไปทำงานสิงคโปร์ก็ได้ มันจะมีความท้าทายเข้ามา ชีวิตของคุณเนี่ยมันวุ่นวาย บางครั้งเนี่ยคุณก็รู้สึกทุกข์ใจผิดหวังเครียด และคุณไม่เข้าใจว่า คุณทำอะไรผิด แต่จริงๆอ่ะคุณทำผิด ปัญหาทุกอย่างอ่ะจะไปโทษผู้อื่นไม่ได้ มันเกิดจากตัวคุณทำตัวเอง ปัญหาทุกอย่างเกิดจากตัวคุณทำตัวคุณเอง จะไปให้คนอื่น จะไปให้ผู้อื่นเนี่ย มาใช้หนี้แทน จะให้คนอื่นมาใช้หนี้แทน จะให้คนอื่นมารับผิดชอบแทน จะให้คนนี้มาช่วย จะให้คนนี้มาใช้หนี้แทน จะให้คนอื่นมารับผิดชอบความผิดของคุณมันเป็นไปไม่ได้ เพราะไม่มีใครช่วย ไม่มีใครช่วยหรอก ปัญหาของใครก็ปัญหาของมัน ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดจากบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเกิดด้วยอำนาจของกรรมที่ดลบันดาล ด้วยอำนาจของกรรมที่ดลบันดาล ความวุ่นวายต่างๆ คุณก็เป็นผู้ถูกกระทำด้วย แล้วก็ไปทำร้ายคนอื่นด้วย ตัวคุณน่ะ ก็เป็นคนกระทำ ไปเป็นตัวคุณเองก็เป็นฝ่ายที่ไปทำร้ายจิตใจคนอื่น ไปทำให้คนอื่นเดือดร้อน เป็นคนที่ทำให้เรื่องมันวุ่น คุณเป็นนักธุรกิจที่เก่งนะ แต่ว่าทางด้านอารมณ์เนี่ย คือมันไม่ใช่ การงานของคุณเนี่ยยังมีลูกค้า ยังมีอะไรเข้ามา แต่คุณน่ะมีความทุกข์ในใจ มีความ เครียด สิ่งนี้มันทำให้คุณน่ะปล่อยเนื้อปล่อยตัว ช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย คุณใช้เงินค่อนข้างเก่งค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะหมดไปกับการกินเหล้ากินเบียร์เที่ยวกลางคืน คุณรู้สึกโกรธ รู้สึกโมโห รู้สึกอ่อนแอทางด้านจิตใจ รู้สึกว่าจิตใจเนี่ยมันว้าวุ่น รู้สึกจิตใจเนี่ยมันย่ำแย่ ไม่ว่ายังไงก็ตามคุณต้องทนให้ได้ เพราะสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครที่จะเข้าใจเรานอกจากตัวเราเนี่ยเข้าใจตัวเอง บางครั้งเนี่ยคุณน่ะเข้าใจคนอื่นนะ แต่คุณน่ะไม่เข้าใจความต้องการที่แท้จริงของตัวเอง เพราะคุณน่ะเหมือนกับว่าคิดไปเองว่าตัวเองอ่ะเข้มแข็ง จริงๆคุณอาจจะไม่ใช่คนเข้มแข็ง คุณต้องการคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณ คนที่เต็มใจช่วยเหลือคุณ คนที่เต็มใจที่จะรักคุณ คุณต้องการคนให้กำลังใจ คุณต้องการคนให้ความรัก คุณต้องการคนช่วย แต่คุณคิดไปเองว่าคุณเนี่ยเข้มแข็ง สามารถอยู่ได้ด้วยตัวคนเดียวได้ สามารถอยู่คนเดียวได้ สามารถช่วยเหลือตัวเองได้โดยไม่ต้องพึ่งพาใคร ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผิดและคิดไปเอง ช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย คุณก็จะสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ควรจะทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร บางท่านจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคดีความ มีดวงเกี่ยวกับการย้ายงาน การย้ายที่อยู่เข้ามาค่ะ จะได้เจอเพื่อนเก่า แล้วก็มีปัญหาทางด้านการเงิน การเงินไม่มีเสถียรภาพ ใช้เงินเกินตัว ใช้เงินมากจนเกินไป ตัดสินใจทางธุรกิจผิดพลาด ทำให้เกิดปัญหา เกิดอุปสรรคในการทำงาน สำหรับคลิปนี้ขอให้ชาวราศีเมถุนกับชาวลัคนาเมถุนทุกท่านโชคดีค่ะ